ครับสวัสดีครับเนื่องในวันสตรีสากลนะครับวันที่ 8 มีนาคม ของทุกปีนะครับที่จังหวัดพะเยาก็ได้มีการรวมตัวแล้วก็มีการทำกิจกรรมของแต่ละอำเภอนะครับแล้วก็ในระดับจังหวัดด้วยนะครับซึ่งในวันนี้นะครับวันที่ 8 มีนาคมพุทธศักราช 2554 นะครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่ใจนะครับวันนี้พี่น้องกลุ่มองค์กรสตรีอำเภอแม่ใจนะครับร่วมกับทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่ใจนะครับได้พร้อมใจกันรวมพลังกลุ่มสตรีแล้วก็จัดกิจกรรมขึ้นณที่นี่ที่หอประชุมแห่งนี้นะครับซึ่งวัตถุประสงค์นโยบายในการ รวมพลังของสตรีในครั้งนี้เป็นไงบ้างนะครับผมขอเรียนเชิญท่านไปพบกับผู้รักษาการพนักงานอำเภอแม่ใจนะครับคุณธีรศักดิ์ปันกิติครับ
ครับ สำหรับวันนี้ซึ่งเป็นวัน ที่ 8 มีนาคมนะครับซึ่งเป็นวันสตรีสากลนะครับทางสำนักงานพัฒนาชุมชนร่วมกับ คณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอแม่ใจนะครับได้จัด กิจกรรม วันสตรีสากลนะครับโดย จัดเป็นลักษณะของการให้ความรู้กับองค์กรสตรีนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของการแสดงกิจกรรมของสตรีการแสดง สินค้า ผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับขององค์กรสตรีนะครับสำหรับกิจกรรม ที่เป็นไฮไลท์ของงานก็คือในเรื่องของการ บรรยายให้ความรู้ แก่กลุ่มสตรีในเรื่องของบทบาทสิทธิหน้าที่ของกลุ่มสตรีในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับซึ่ง ทาง คณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอได้ เชิญคุณสิริพรปัญญาเสนนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง มาให้ความรู้ในเรื่องของ บทบาทหน้าที่ของสตรีนะครับ
เจ้าสวัสดีเจ้าเจ้านายกนกพรคำปาประธานสตรีอำเภอแม่ใจเจ้าวันนี้วันที่ 8 มีนาคม 2554 วันนี้ อำเภอแม่ใจของเราก็ได้ จัดกิจกรรมวันสตรีสากล ซึ่งเราทำมาทุกปีเจ้าวันนี้จะมีกิจกรรมคือ เราแกะเป้าหมายของเรา600 กว่าคนเจ้าจะมาร่วมกันมีกิจกรรมตอนเจ้านี่ จะมีการแสดงสินค้า ของแต่ละตำบล นะ ตอนบ่ายก็จะเริ่มด้วยการเสวนาบนเวทีบทบาทและหน้าที่ของแม่หญิงเจ้า ก็สำหรับแม่ใจเขาก็รณรงค์เรื่องการที่ว่า แม่หญิงเข้าสู่การเมืองท้องถิ่นจะได้จะมีหน้าที่จะได้นะเจ้า
ค่ะวันนี้ดีใจนะคะที่ได้มีโอกาสมา เป็นวิทยากรที่นี่ในเรื่องของผู้หญิง เพราะฉะนั้นวันนี้ 8 มีนา 2554 ซึ่งเป็นวันสตรีสากลทั่วโลกเราได้จัดกิจกรรม แล้วก็ปีนี้เป็นปีพิเศษนะคะ เป็น100 ปีสตรีสากล เพราะฉะนั้นการรณรงค์เรื่องสิทธิผู้หญิง สิทธิ ที่ถูกกระทำเนี่ยของผู้หญิงเองเนี่ยเราได้รณรงค์กันมา100 ปี แต่ว่าสถานการณ์ที่ผู้หญิงถูกกระทำความรุนแรงหรือสิทธิต่างๆ ในเรื่องของความเสมอภาคก็ยังไม่เท่าเทียม เพราะฉะนั้นวันนี้คิดว่า ได้เดินทางมาเป็นวิทยากรที่นี่เนี่ยเห็นพลังของผู้หญิงของพะเยาแล้วเนี่ยเราก็ชื่นชมนะคะในเรื่องของความพร้อมเพรียง และในเรื่องของการขับเคลื่อนประเด็นผู้หญิงกลุ่มผู้หญิงพะเยาก็ได้ใช้โอกาสในความเป็นผู้หญิงของเรารณรงค์และก็ขับเคลื่อนในเรื่องของการยุติความรุนแรงเรื่องความเสมอภาคในพะเยาเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีและเป็นนิมิตหมายอันดีที่เราจะก้าวย่างไปพร้อมๆกัน เพื่อจะส่งเสริมให้ผู้หญิงในจังหวัดพะเยาเองเนี่ยได้รู้สิทธิบทบาทหน้าที่ของตนเอง และสถานการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นต่อผู้หญิงและก็เด็กของเรา แล้วก็เราจะร่วมกันแก้ไขโดยเฉพาะร่วมกับภาคีที่เป็นพี่น้องท้องถิ่น วันนี้บทบาททางการเมืองในของผู้หญิงเองในทางการเมืองเราก็จะเห็นว่าในหลายตำบลที่มีนายกเป็นผู้หญิง เพราะนั้นการแก้ไขปัญหาเราคงจะไม่ต้องรอใครที่ไหนแล้ว ก็อยากจะให้ทาง องค์กรปกครองท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลตำบลหรืออบต.แม้กระทั่งอบจ.ก็จะได้เข้ามาขับเคลื่อน เพื่อที่ให้สิทธิของผู้หญิงเราได้ยกมาตรฐานการดูแล การเข้าถึงการใช้สิทธิและก็เป็นการส่งเสริมความเสมอภาคให้กับผู้หญิง ในประเทศไทยของเรา และก็ในพื้นที่ของเราได้อย่างทั่วถึงและเป็นธรรมมากขึ้นค่ะ
ครับเนื่องในโอกาสวันสตรีสากล นะครับซึ่งทางอำเภอนั้นได้ให้ความสำคัญขออนุญาตพูดถึงบทบาทของทางผู้นำสตรีนะครับในสังคมปัจจุบันนี้ในเรื่องของการพัฒนาจะเห็นว่าผู้หญิงเนี่ยนะครับหรือว่าสตรีเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ ความสำเร็จในการพัฒนาเพราะว่า ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการริเริ่มในเรื่องของการมีส่วนร่วมนะครับในเรื่องของการดูแลจะเห็นว่าในการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนนั้นนะครับเราเริ่มที่ครอบครัวถ้าหากว่าในครอบครัวนั้นนะครับมี แม่นะครับที่ เข้มแข็งนะครับมีแม่ที่เข้มแข็งมีแม่ที่ มีการดูแลครอบครัวที่ดีนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสังคมเพราะว่าส่วนหนึ่ง สังคมที่เข้มแข็งเริ่มจากครอบครัวที่อบอุ่นนะครับแม่หรือว่าสตรีนั้นมีบทบาทสำคัญ ในคำกล่าวของทางพระราชชนนะครับว่าในการจะทำอะไรก็ตามนะครับถ้าหากว่าเราเริ่มที่แม่นะครับมันก็จะประสบความสำเร็จไปกว่า 50% เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าแม่มีความสำคัญนะครับในทุกเรื่องครับทั้งตั้งแต่ในครอบครัวในสังคมในชุมชนนะครับรวมทั้งในประเทศชาติในส่วนรวมปัจจุบันจะเห็นว่าสตรีเนี่ยเข้ามามีบทบาท ในการพัฒนา หมู่บ้านชุมชนเนี่ยนะครับ มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผู้นำในระดับหมู่บ้าน ทางสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือแม้แต่ในระดับชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนหนึ่งของการพัฒนาประเทศหรือว่าในส่วนของการพัฒนาสังคมเนี่ยผู้หญิงจะมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากครับ
ครับในโอกาสเนื่องในวันสตรีสากลนะครับวันที่ 8 มีนาคมพุทธศักราช 2554 นี้นะครับกับผมก็หวังไว้อย่างยิ่งว่า พลังของ พี่น้องมวลพลังมวลชนองค์กรสตรีนะครับทุกๆหมู่บ้านทุกๆตำบล ของในระดับอำเภอแม่ใจนี้นะครับก็คงจะเป็นที่พึ่งนะครับและก็เป็น ความหวังนะครับของพี่น้องประชาชน ของพี่น้องชุมชนต่างๆนะครับในการที่จะ พัฒนานะครับมุ่งสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ด้วยพลังและองค์กรสตรีทุกหมู่บ้านทุกตำบลต่อไปครับขอบคุณครับ